แดดแดดแรง ใส่แว่นกันแดดซะหน่อย เอา ก็มืดแต่สีหนอมเป็นพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่กูสู่คน สวัสดีครับ สวัสดี all my friends from all around the world, from Philippines, supporting me สนับสนุนในการทำคลิปวิดีโอของลง YouTube ครั้งนี้นะครับ หนาวเริ่มมาอีกแล้ว คงไม่แคล้วคงจะต้องหนาวแน่ คนมีเมียสาวก็คงสุขแท้ แต่ถ้ามีเมียแก่คงจะแย่เต็มที เตทิมเตทิมเตทิมเตเตทิมเตทิมเตทิม เพลงไง เพลงกับคนร้องที่เป็น บ่งบอกถึงอายุ การใช้งานของคนร้อง อายุสมัยนี้เด็กน้อยสมัยนี้บ่รู้เรื่องหรอกครับ มาร้องเพลงแบบนี้พูน เพลงเขามันต้อง ก้มต่ำอะก้มต่ำอหย่างประเภทนี้นะครับ หรือบ่ซั้นก็ อิหยังล่ะ เก็บทรงไม่ก็อยู่อิหยังประเภทนี้แหละครับ แต่สำหรับคนร้องผู้นี้เนี่ย เป็นอายุ90เด้อมื้อนี้พาย่าง เที่ยว บ้าน หมู่บ้านใกล้ๆนี่ เมืองที่อยู่ครับ ชื่อว่ามาร์ตินโบโร นี่เป็นร้านขายจักรเอ้ยบ่แม่นร้านขายครับร้านเช่า จักรยานครับ จักรยานให้เช่า เช่าถีบ ถีบชมเมือง ครับ ตู้โทรศัพท์ บ่ได้ใช้แล้วล่ะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นปั๊มน้ำมัน BP ครับ เติมน้ำมัน เมืองเล็กๆครับ ประชากรไม่มาก ก็มาถึง ในเมืองแล้วนะครับ อันนี้คือในเมืองนะครับเด้อ อันนี้คือในเมือง เป็น เอิ้น square สำหรับ จัดพิธีอันนี้เป็นโรงแรม มาร์ตินโบโร Hotel แล้วนี่ก็เป็นร้าน คิวเชน เป็นร้านเป็นผับคล้ายๆผับแล้วก็มีร้านอาหารไทย อยู่ไกลๆนู้นเห็นธงไทย จะซูมมาเบิ่งไกลๆ ร้านอาหารไทยหนึ่งร้านชื่อ ชื่อร้านนะส่องดูชื่อร้านชัดๆหน่อย สยามคิทเช่นนะครับ สยามคิทเช่น อากาศดีดีครับ ลมหนาว ลมหนาว ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว ลมหนาว ใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี แม้แต่ใบไม้ยังเปลี่ยนสีแล้วนาลีจะไม่เปลี่ยนใจได้ยังไง พูดแล้ว โอ้ยเราพูดเอา เมืองเล็กๆแต่เป็นเมือง ท่องเที่ยว ถ้า weekend นี้คน จะมาเที่ยวเยอะ วันหยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนจะหลายนะครับ อันนี้วันอังคารค่ะวันอังคาร คนก็จะบ่หลาย อันที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ ฟืนครับ เคยเห็นบ่ <laughs> ฟืนก็จะเอามาขายเลยครับเนี่ยรถนี่ก็สิ500เหรียญนะครับ ฟืนเขาบอก Old man pile 500เหรียญสำหรับหยัง ฟืนบ่ได้เอาไปนึ่งข้าวแล้วครับเด้อ เอาไปดัง ใครดัง ดังเพื่ออะไร ดังเพื่อผิงไฟครับ เอาไว้ผิงตอนกลางคืนตอนกลางเว็นถ้าอยู่บ้านผิงไฟหนาวๆก็จะดังไฟผิงครับ Hi ใบไม้สวยมาก อันที่ตรงนิวซีแลนด์ตรงข้างหน้านี่ก็คือ Fire Station เป็นสถานี ดับเพลิงของนิวซีแลนด์ครับ มาถึงแล้วครับ อันนี้คือ สนามเด็กเล่นครับ กับห้องสมุด ก็จะมี ป้ายบอกนะครับ เพิ่นว่าที่ไว ทิงกา ภาษาเมารีอ่านบ่ค่อยออกไวทิงกา ที่ไวทิงกา Center มี town hall มี hall สำหรับให้เช่าเพื่อจัดปาร์ตี้หรือจัด นิทรรศการอิหยังต่างๆ มี library ห้องสมุด toy library มีห้อง ของเล่นของเด็กน้อยเนาะ มีคาเฟ่ มีพังเกต นะครับ มีตู้ ATM เลยครับ อันนี้สำหรับเด็กน้อยเล่นนะครับเด้อ เด็กน้อยปีนขึ้นไป บนสุดแล้วก็ จะไหลลงมาซ้อ เล่นนะครับ อันนี้ก็จะ บนนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ห้องสมุด แล้วก็เป็นห้อง สิพาย่างลัดไปนี่นะครับเด้อ มื้อนี้ยังเช้าอยู่ วันอังคาร เช้าก็ว่าเช้าดอกครับ เที่ยงแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นมื้อทำงาน ก็เขาเจ้าบ่ทันเลิกงาน ลูกเต้าเดาได้ก็บ่ทันได้เลิกเรียน เขาไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้ ตอนแลงพุ้นละ บ่ายๆ บ่าย 3 บ่าย 4 พุ้นละ ก็จั่งสิมีเด็กน้อยมาเล่นเด้อครับเด้อ โอเคครับ ก็มาแนะนำเมืองให้รู้จัก เมืองน้อยๆนะ ถ้าเฮามาพักผ่อนหย่อนกายนะ มาเล่นกีฬา มาเล่นกีฬา เล่นบาส บาสเกตบอล หรือมาเล่นสเก็ต สเก็ตบอร์ด สำหรับเด็กน้อยวัยรุ่น เป็นลานสเก็ตนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพาชมสถานที่เมืองมาร์ตินโบโร เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งร้านขายไวน์ ชิมไวน์ แล้วก็ร้านอาหารที่อยู่ในเมืองมาร์ตินโบโร คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย